เยลลี่อร่อยทำง่ายวางไว้นอกตู้เย็นก็ไม่ละลาย ต้นทุนถุงละประมาณ 4 บาท ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีน้ำผลไม้เข้มข้น ยี่ห้อใดรสใดก็ได้ที่ชอบ ในคลิปป้าใช้น้ำผลไม้เข้มข้นยี่ห้อนี้นะคะ ใครใช้ยี่ห้ออื่นอาจจะต้องลองปรับปริมาณน้ำตาลทรายดูเนอะ เพราะน้ำผลไม้เข้มข้นแต่ละยี่ห้ออาจจะมีรสชาติความหวานที่แตกต่างกัน น้ำผลไม้เข้มข้นแบบนี้แมคโครมีขายร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปมีขาย คุ้นๆว่า CJ ก็น่าจะมีขายนะ สูตรนี้ป้าจะใช้น้ำผลไม้เข้มข้น 60 กรัม หรือประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด 500 ml อันนี้เป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องเลยนะคะ น้ำตาลทราย 30 กรัม แล้วก็ผงคาราจีแนน 3 กรัม หรือ 1 ช้อนชา ผงคาราจีแนนป้าใช้ตัวนี้นะคะ ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่มีขาย ถ้าใครหาซื้อไม่ได้มีพิกัดให้ในช่องคอมเมนต์ สูตรนี้ใช้ผงคาราจีแนนนะ ไม่ใช้เจลาตินหรือผงวุ้น เพราะว่าเนื้อสัมผัสแตกต่างกัน ถ้าใช้เป็นเจลาติน ตัวเยลลี่ที่ทำแล้วจะไม่สามารถวางนอกตู้เย็นได้ เพราะว่าเขาจะละลาย แต่ถ้าใช้คาราจีแนนแบบนี้วางไว้นอกตู้เย็นก็ไม่ละลาย ขั้นตอนการทำ นำน้ำเทใส่หม้อ จากนั้นนำผงคาราจีแนนมาค่อยๆโปรยลงไปในน้ำนะคะ โปรยไปคนไปจนกระทั่งไม่มีผงคาราจีแนนจับตัวเป็นก้อน คนเสร็จแล้วพักทิ้งไว้ 10 นาที หลังพักไว้มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นเมือกเมือกเจลๆที่ก้นหม้อไม่ต้องตกใจไปนะคะ นั่นคือเรื่องปกติ นำขึ้นตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งเจลที่อยู่ก้นหม้อเนี่ยละลายหมดและส่วนผสมเดือด ตัวน้ำเนี่ยเราสามารถหยดสีผสมอาหารลงไปได้นะคะ อย่างอันนี้เมื่อกี้ป้าแอบหยดสีชมพูกับสีฟ้าลงไปนิดนึงเพื่อแต่งสี โอเค เมื่อส่วนผสมในหม้อเดือดดีแล้ว เติมน้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำผลไม้เข้มข้น เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว คนคนคนจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันและเดือดอีกครั้ง เมื่อเดือดแล้วยกลงจากเตา ตอนนี้ส่วนผสมร้อนจัดนะคะ ให้เราทำการคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมอุ่น ถ้าใครเผลอตั้งทิ้งไว้นานเกินไปจนกระทั่งส่วนผสมเซ็ตตัวแข็งเราสามารถนำกลับขึ้นไปตั้งไฟได้นะ แล้วคนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมละลาย แต่อย่าตั้งไฟนานนะคะ เดี๋ยวน้ำระเหยหมด เมื่อเยลลี่อุ่นแล้วนำไซลิงมาไซลิงที่ป้าใช้จะเป็นขนาด 60 ml เลือกใช้ไซลิงที่หัวอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่เอาไซลิงหัวข้างนะ เยลลี่ 1 ถุงจะใช้น้ำเยลลี่ประมาณ 45-50 ml แนะนำว่าใครทำครั้งแรกให้ลองดูดน้ำเยลลี่แค่ 45 ml ต่อถุงก่อน เมื่อใส่เยลลี่จนครบทุกถุงแล้ว ถ้ายังมีน้ำเยลลี่เหลืออยู่ในหม้อก็ค่อยดูดลงไปเติมในถุงแต่ละถุงเพิ่ม เนื่องจากว่าปริมาณน้ำเยลลี่ที่แต่ละคนต้มได้อาจจะแตกต่างกัน เพราะว่าถ้าใครต้มนานน้ำก็จะระเหยเยอะ เราก็จะเหลือปริมาณน้ำเยลลี่ในหม้อน้อยนะจ้า ใช้ไซลิงดูดน้ำเยลลี่ขึ้นมาถ้ามีฟองอากาศหงายไซลิงขึ้นแล้วเคาะๆออกก็ได้นะคะ หรือจะใช้วิธีกะๆเอาก็ได้นำถุงสำหรับใส่เยลลี่มาวันนี้ป้าใช้เป็นถุงขนาด 30 ml พิกัดถุงอยู่ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิม ถุงที่ป้าซื้อมาเขาระบุไว้ว่าทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ -20 องศาเซลเซียส ถึง 100 องศาเซลเซียส นำไซลิงเสียบเข้าไปที่ปากถุง แล้วก็ฉีดเนื้อเยลลี่เข้าไป นี่เสร็จแล้ว 1 สูตรป้าทำเยลลี่ได้ 10 ถุง เยลลี่บางรสป้าจะเติมสีผสมอาหารเพิ่มเพื่อความสวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งรสองุ่น เดี๋ยวขอเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นเยลลี่ที่ป้าเติมสีผสมอาหารเพิ่ม ส่วนฝั่งขวาไม่ได้เติมสีเพิ่มจ้า ป้าว่าถ้าไม่ได้ใส่สีสีเขาจะดูตุ่นๆนะจ้า ก็ถ้าใครไม่อยากใส่สีผสมอาหารเพิ่มไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน สามารถปรับเอาตามความชอบได้เลย ป้าบอกว่าใช้ถุงขนาด 30 ml แต่ใส่น้ำเยลลี่ 45-50 ml ป้าบอกผิดหรือเปล่า ไม่ได้บอกผิดนะคะ ฝั่งขวามือ และฝั่งซ้ายมือใช้ถุง 30 ml เหมือนกันแต่ว่าฝั่งขวามือเนี่ยใส่น้ำเยลลี่ 30 ml ฝั่งซ้ายมือใส่น้ำเยลลี่ 45-50 ml ตัวที่ใส่น้ำเยลลี่ 30 ml อะค่ะ มันจะแฟบไม่สวยนะ ดังนั้นใส่ 45-50 ml สวยกว่าจ้า ป้า ถ้าหนูทำเยลลี่เหมือนป้า แต่ว่าหนูไปใส่สีผสมอาหารในขั้นตอนหลังสุดหลังจากต้มเยลลี่เสร็จแล้วได้ไหม ได้นะคะ หลังจากต้มเสร็จใหม่ๆเนี่ยลองเช็คสีของเยลลี่ดูว่าโอเคไหม ถ้ารู้สึกว่าสีมันซีดเกินไป สามารถหยดสีผสมอาหารเพิ่มได้ แต่แนะนำว่าให้รีบทำตอนที่น้ำเยลลี่ยังร้อนจัดอยู่ เนื่องจากว่าถ้าน้ำเยลลี่เริ่มที่จะเซ็ตตัวแล้วไปเติมสีอะค่ะ สีมันจะดูเป็นเม็ดๆเป็นตะกอนนะจ๊ะ เติมแล้วคนให้เข้ากันตอนน้ำเยลลี่ยังร้อนๆจะสวยกว่า ตัวนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ป้าว่าถ้าไม่หยดสีผสมอาหารลงไปสีเขาจะดูซีดๆไปหน่อยจ้า ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่รสไหนก็ตามนะคะ หลังจากบรรจุใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็จัดการปิดฝาให้แน่น จริงๆตัวถุงเนี่ยเขาแถมที่ปิดฝามาด้วยนะคะ ก็ใช้ได้ดีนะ ช่วยให้ปิดฝาได้แน่นดี รสส้มจะเป็นอีกรสหนึ่งที่ป้าหยดสีผสมอาหารลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าไม่หยดเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองๆเหมือนฝั่งซ้าย วันนี้ป้าเทสทั้งหมด 6 รสชาติ จะมี 3 รสชาติที่ป้าหยดสีผสมอาหารเพิ่ม นั่นก็คือรสองุ่น รสสตรอเบอรี่ แล้วก็รสส้ม ส่วนอีก 3 รสที่ป้าไม่ได้หยดสีผสมอาหารเพิ่มก็จะมีรสบลูฮาวาย รสแอปเปิล แล้วก็รสลิ้นจี่จ้า โอเค เมื่อบรรจุลงถุงปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นถัดไปเราจะมาแปะสติกเกอร์กัน สติกเกอร์ที่ใช้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้แบบที่กันน้ำได้ เพราะเยลลี่ของเราก่อนกินจะต้องแช่เย็นหรือแช่ในถังน้ำแข็งเพื่อความอร่อย พิกัดสติกเกอร์อยู่ในช่องคอมเมนต์ รสองุ่นนี่จริงๆเป็นรสองุ่นธรรมดานะคะ แต่ว่าป้าดันสั่งซื้อที่เขียนว่าองุ่นเคียวโฮมา ใครอยากทำรสองุ่นเคียวโฮก็หาซื้อไซรัปรสองุ่นเคียวโฮมาทำก็ได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเก็บไว้นะคะ เมนูนี้ถึงแม้ว่าเมื่อตั้งทิ้งไว้นอกตู้เย็นเขาก็จะไม่ละลายแต่ใดๆก็คือป้าก็ยังขอแนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ค่ะ เนื่องจากว่าแช่เย็นแล้วกินอร่อยชื่นใจกว่าเยอะ แช่เย็นช่องธรรมดาพอนะคะ ไม่ต้องแช่ฟรีซ แล้วถ้าใครจะเอาไปขายเนี่ย แนะนำว่าตอนขายให้วางบนถาดที่รองด้วยน้ำแข็ง หรือจะโปะน้ำแข็งด้านบน หรือจะเก็บในลังน้ำแข็งในกระติกน้ำแข็งก็ได้ค่ะ แล้วใส่น้ำแข็งลงไปด้วย ถ้าลูกค้าซื้อแล้วกินเลยจะได้อร่อยๆชื่นใจ ถ้าลูกค้าซื้อแล้วยังไม่กินเลยให้แนะนำลูกค้าว่า ควรแช่เย็นก่อนกินนะจ๊ะเพื่อความฟินทำแล้วเก็บได้นานไหมป้าเคยทดลองเก็บแค่ไม่เกิน3วันนะคะ เพราะว่าไม่ลูกกินหมดก็แจกจ่ายหมด ป้าไหนบอกว่าตั้งทิ้งไว้ก็ไม่ละลาย ทำไมหนูเห็นเหมือนมีน้ำๆอยู่ในถุงนิดหน่อย ใช่ค่ะ เขาอาจจะมีการคายน้ำให้เห็นบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ คล้ายๆกับพวกปีโป้ค่ะ ที่พอแกะออกมาเราจะเห็นว่าเหมือนมีน้ำเคลือบบางๆที่ตัวขนม ต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตรจะอยู่ที่ 39 บาทกับ 9 สตางค์1สูตรทำได้ 10 ถุง ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อถุงก็จะอยู่ที่ 3 บาท 91 สตางค์จ้า ถ้าจะขายขายกี่บาทดี ป้าจะขายที่ถุงละ 10 บาทนะคะ ป้าแพงไปหนูขายถูกกว่านั้นได้ไหม ได้นะคะ ให้คิดต้นทุนทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ บวกกำไรที่พอใจเราก็ตั้งราคาขายได้เองเลยจ้า คิดต้นทุนให้ดีนะ เพราะว่าต้นทุนที่ป้าคิดให้เนี่ยยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำแข็งที่โปะตอนขาย ค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น